เวียร์ พาวิคกี้ ภรรยาคนสวยเที่ยวน้ำตก หลังจากแต่งงานหวานสุดๆไปเลยสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาววิกกี้ พีมนยา และงานนี้ต้องบอกเลยว่าเวียร์วิกกี้ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง หลังประกาศท้องลูกคนแรกท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับ และต้องบอกเลยว่าเวียร์วิกกี้เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ เนื่องจากทั้งคู่มีวิถีการใช้ชีวิตที่คล้ายกันเป็นอย่างมาก และตอนนี้ทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ออกมาให้ได้เผยโมเมนต์เวียร์วิกกี้ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ล่าสุดคุณพ่อป้ายแดงก็ได้พาภรรยาคนสวย อุ้มท้องเที่ยวน้ำตกนครนายก สูดอากาศสดชื่นให้เต็มปอดไปกันเลย ทางด้านหนุ่มเวียร์ได้แนบแคปชั่นเอาไว้ว่าพาครอบครัวไปเที่ยวบาหลี ผมกับวิกกี้ไม่ลืมเก็บภาพความสุขธรรมชาติมาฝากให้ทุกคนได้รับในเร็วๆนี้ จะรีบตัดต่อคลิปให้ทุกคนได้ชมกัน รอหน่อยนะครับ แต่เสาร์นี้เรามีนัดกัน บุกบ้านสวนนครนายกพร้อมแขกรับเชิญพิเศษ ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมคุณวิกกี้ คุณแม่ท้องโต ดูแลน้องวิกกี้ให้ดีๆ ท้องกำลังเริ่มโตนะไอวี